สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะลงสูตรสองตัวบนเป็นสูตรใหม่ นำมาให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณากันนะครับ สำหรับงวดของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และสนับสนุนช่องด้วยการรับชมโฆษณา ขอบพระคุณครับ คลิปนี้เป็นสูตรสองตัวบนนะครับแอดก็จะย้อนสถิติให้ชมนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามตัวรางวัลที่หนึ่งออก สี่ สี่ หก นะครับ ก็ให้ใช้ หลักร้อยครับเลขสี่นับเพิ่มเป็นห้า จากนั้นก็บวกร้อยมาลายสี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสามนะครับ สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง เมื่อได้หนึ่งมาแล้วก็บวกเพิ่มไปห้าแต้มเป็นหก และวิธีใช้นะครับ เราก็ใช้ แถวข้างบนนี้นะครับ วิธีจับคู่นะครับเราก็จะใช้ สามตัวแถวข้างบนนี้นะครับ มาจับคู่กับสามตัวนี้นะครับมีแปดมีหนึ่งมีหก จับคู่ สองตัวก็จะได้เก้าชุดนะครับ และผลรางวัลก็ออก ห้าหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ห้า ได้หนึ่งนะครับ งวดนี้ก็ได้เก้าได้ศูนย์นะครับ และงวดนี้ก็เข้า เก้าเจ็ดนะครับ และงวดนี้ ผิดนะครับ ส่วนงวดนี้ ได้แปดเก้านะครับ เข้าสองตัวล่างนะครับงวดนี้ และสำหรับงวดนี้ก็ เข้าเก้าเจ็ดนะครับ เจ็ดมีสองตัว และสำหรับงวดนี้ ก็ได้หกสามนะครับมีหกสองตัวแล้วก็สาม และสำหรับงวดนี้ก็ได้เก้าห้า และสำหรับงวดนี้ก็หลุดนะครับ และงวดนี้ก็เข้า หกสอง นะครับ สองหก ทีนี้เราก็มาดูวิธีคิดกันนะครับ ให้ใช้สามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามตัวรางวัลที่หนึ่ง หกสองหก นะครับ จากนั้น ให้ใช้หลักร้อยคือเลขหกนะครับ ให้นับเพิ่มแต้ม เป็นเจ็ดนะครับ จากนั้นก็บวกร้อยมาลัยหกบวกสองเท่ากับแปด สองบวกหกเท่ากับแปด แล้วก็เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า แปดบวกแปดเท่ากับหก ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง เมื่อได้หนึ่งแล้วก็บวกเพิ่มอีกห้าแต้มเป็นหกนะครับ และผลรางวัลก็ออกแปดหนึ่งนะครับ เราก็จะได้แปด มีสองตัวเลยนะครับกับหนึ่ง ดูมาต่อไปกันนะครับ ใช้สามตัวรางวัลที่หนึ่งตั้งสี่แปดหนึ่ง และใช้หลักร้อยเลขสี่นับเพิ่มเป็นห้า บวกร้อยมาลัยสี่บวกแปดเท่ากับสอง แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด เมื่อได้แปดก็บวกเพิ่มอีกห้าแต้มเป็นสาม และผลรางวัลก็ออก เก้าแปดนะครับ เราก็จะได้เก้า ได้แปดนะครับ ดูกันต่อนะครับ ใช้ห้าเก้าแปดมาตั้งและใช้หลักร้อยคือเลขห้านับเพิ่มเป็นหก บวกร้อยมาลัยห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับ เมื่อได้หนึ่งมาแล้วก็บวกเพิ่มอีกห้าแต้มเป็นหก และผลรางวัลก็ออกหนึ่งหกนะครับ เราก็จะได้หก ได้หนึ่งนะครับหนึ่งมีสองตัว เดี๋ยวเราก็มาดูงวดนี้กันนะครับ ใช้สามตัวรางวัลที่หนึ่งตั้งหนึ่งหนึ่งหก และใช้หลักร้อยคือเลขหนึ่งนับเพิ่มเป็นสอง บวกร้อยมาลายหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด สองบวกสองเท่ากับสี่ สองบวกเจ็ด เท่ากับเก้า สี่บวกเก้าเท่ากับสาม เมื่อได้สามมาแล้วก็บวกเพิ่มอีกห้าแต้มเป็นแปด เราก็จะใช้ สอง สอง เจ็ด มาจับคู่กับ เก้า สาม แปด นะครับ นี่คือสถิตินะครับ เข้ามาหนึ่งงวด สองงวด สามงวด สี่งวด ห้างวด หกงวด เจ็ดงวด แปดงวดเข้าล่างนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด เข้ามา สิบเอ็ด งวดแล้วนะครับ จากทั้งหมด สิบสาม งวดนะครับ หลุดไปสองงวด แล้วก็มาลุ้นต่อกันงวดนี้นะครับ ว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่า เราก็นำสองกับเจ็ดมานะครับ สองแล้วก็เจ็ด มาจับคู่กับ สาม แปด เก้า นะครับ สาม แปด เก้า ก็จะได้ สาม สอง นะครับ สาม สอง แปด สอง แล้วก็เก้า สอง แล้วก็สาม เจ็ด นี้เป็นเจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะครับ เพราะว่าในสูตรหลักหน่วยนะครับ สูตรหลักหน่วยก็คือให้นำ สามตัวรางวัลที่หนึ่งมาตั้งนะครับ หนึ่ง หนึ่ง หก แล้วก็หลักร้อย บวกสี่คงที่นะครับ หนึ่งบวกสี่ก็เท่ากับห้า เมื่อได้ห้าแล้ว ให้นับเพิ่มเป็นหนึ่งครั้งเป็นหก จากนั้นห้าตัวนี้ ก็บวกเพิ่มไปหกแต้มเป็นหนึ่ง เมื่อหนึ่งนับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นสอง และหนึ่งก็บวกเพิ่มอีกเจ็ดแต้มเป็นแปด เมื่อได้แปดก็นับเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเก้า ก็จะได้เด่นหลักหน่วยหกตัวห้าหกหนึ่งสอง แปดเก้านะครับ ซึ่งในหลักหน่วยก็จะมีสอง มี แปดมีเก้านะครับเราก็มาตัดคู่ชุดออกก็จะได้สามสอง แปดสอง เก้าสอง เจ็ดแปด ส่วนแปดสองนี้ก็จะมีเป็นสองแปดด้วยนะครับ เพราะว่าเลขแปดเป็นหลักหน่วย แล้วก็สองเก้านะครับ ก็จะได้ทั้งหมดแปดชุดตรงๆนะครับ ทีนี้ เราก็หาวิธีมาตัดให้มันเหลือน้อยชุดลงนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี สังเกต สามตัวนี้นะครับ เจ็ด เก้า สาม ให้นำมาตัดนะครับเพราะว่าสถิติ สามตัวด้านหลังนี้ สถิติย้อนไปเข้ามาตลอดนะครับ สามตัว เข้ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวถึงสองตัวนะครับ ดูกันนะครับ เห็นไหมครับงวดนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ก็เข้าที่หนึ่งนะครับเข้าหนึ่ง งวดนี้ศูนย์ หก สี่ ก็เข้าศูนย์นะครับเข้าศูนย์ งวดนี้เก้า เจ็ด ห้า เข้าเก้า เจ็ดนะครับ แล้วงวดนี้หก ห้า ห้า ก็เข้าห้านะครับเข้าเลขห้าหลักสิบ ส่วนงวดนี้สอง สี่ สี่ ก็เข้าสี่นะครับเข้าสิบหน่วยเข้าสี่ ส่วนงวดนี้ แปด เจ็ด สอง ก็เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าเจ็ดหลักสิบ งวดนี้นะครับหก สอง แปด ก็เข้าหกนะครับ เข้าหกหลักสิบ และงวดนี้เก้า ห้า สอง ก็เข้าเก้า ห้านะครับ ส่วนงวดนี้สี่ หก สอง มันหลุดลงมาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นสามนะครับ ถ้าหากเรา หลักร้อยแล้วนะครับเราได้สี่แล้วเรานับเพิ่มอีกเป็นห้า แล้วห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม ก็จะเข้าสามในหลักหน่วยนะครับ จากนั้นมาดูตัวนี้นะครับ สาม เก้า สอง ก็เข้าสองในหลักสิบนะครับ แต่งวดนี้แปด หก หนึ่งก็เข้าแปด หนึ่งเข้าสิบหน่วยนะครับ ส่วนงวดนี้เก้า หนึ่ง แปดก็เข้าเก้า แปด สิบหน่วยนะครับ และงวดนี้เจ็ด หนึ่ง หนึ่งก็เข้าหนึ่ง หนึ่ง ในหลักสิบนะครับ และงวดนี้นะครับเราก็นับเพิ่มอีกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะครับ เราก็จะได้สี่ตัวเด่นมาตัดนะครับมีเจ็ดมีเก้ามีสามมีศูนย์นะครับ นี่นะครับเรานำเจ็ด เก้า สาม ศูนย์มาตัดเนี่ยนะครับ มาตัดในแปดชุดนี้นะครับซึ่งเราตัดสูตรหลักหน่วยไปแล้วนะครับเราก็จะได้ สาม สอง แปด สอง เก้า สอง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สอง แปด สอง เก้านะครับ มันก็จะเหลือ จากแปดชุดก็จะเหลือ เจ็ดชุดนะครับ แล้วเรานำเจ็ดเก้าสามศูนย์มาตัดอีก ก็จะได้ชุดนี้นะครับ สองเก้า เจ็ดเก้า สองเก้าเก้าสอง เจ็ดแปด แปดสองไม่มีในนี้นะครับ สองแปดไม่มีสามสอง สามนี้มีนะครับ มีเลขสาม สามเจ็ด สามเจ็ดนี้ก็มีในนี้นะครับแต่ในหลักหน่วยมันไม่มีนะครับ ดังนั้นก็จะเหลือห้าชุดนี้นะครับ ห้าชุดตรงๆนะครับโอเคนะครับนี่เป็นสูตรสองตัวบนระยะยาวนะครับก็สถิติเดินมาก็ เดินมาดีพอสมควรนะครับ ก็นำมาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับ ก็ย้ำเตือนนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าหวยมันออกตัวไหน ก็นำมาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาได้ตัดสินใจกันนะครับ ถ้าชอบก็เก็บไว้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชมโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เลขเด็ดเด็ด Tsk นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ